สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูหุ้นที่ พี่ ๆ FC Comment ขอกันเข้ามานะครับ ก็คืออาตัวศรีตรังแอร์โกครับ ตัวศรีตรังแอร์โกครับ เรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ใน Time Frame Month เนี่ยเราเห็นชัดเจนครับว่าช่วงปัจจุบันเขาเป็นเนี่ยโซนขาลงมาแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีแรงนะครับ มีแรงซื้อกลับขึ้นไป ดันกลับขึ้นไป ทีนี้เรามาดูเรื่องของอัตราการลงของเขานิดนึงครับ เปอร์เซ็นต์การลงของเขาผมใช้ high ที่สูงสุดนะครับ ในอดีตของเขาเลยตรงนี้ แล้วก็ใช้ low ที่ต่ำสุดตรงนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาใช้เวลาลงในการลงของเขาเนี่ยเขาลงมาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ สาม ปีประมาณ สาม ปีได้ ทีนี้เรื่องของแนวรับแนวต้านครับ ผมอาจจะขอดูราคานะครับ ขอดูตั้งแต่เขาขึ้นไปเลยว่าเวลาเขาขึ้นไปเนี่ย เขาเล่นตามเส้นระยะหรือเปล่านะครับ ผมจะตีภาพใหญ่เลย ผมใช้โลตรงนี้นะครับ แถวๆนี้ที่ เก้าบาทห้านะครับ แล้วก็ผมใช้ไฮตรงนี้ครับที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า ครับ ขอขยายนิดนึงครับโอเคครับ ชัดเจนก็คือผมใช้โลตรงนี้นะครับที่เห็น แล้วก็ผมใช้ไฮจุดนี้เนื่องจากเวลาเขาขึ้นไปเนี่ย แล้วเขามีการย่อเส้นตรงนี้มันก็คือจุดที่เป็นนัยสำคัญนะครับ ของขาขึ้นรอบแรก เวลาการขึ้นของเขานะครับ จากเส้นระยะเนี่ยเขาไปชนเส้นสองร้อยพอดีเนาะ อันนี้เราเห็นชัดๆเลย แล้วก็พอมาถึงเส้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้นะครับ มีอาการย่ำโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขาทำหลุดลงมานะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้นะครับ ทั้งลงและขึ้น ตรงนี้ลงมาเลยนะครับ แล้วก็มาชนที่เส้นหนึ่งร้อยครับ แล้วก็พยายามย่ำอยู่ จากนั้นก็ลงมาเทสแถวๆเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด โอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเขาลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ก็มีโอกาสเกิดขึ้นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ ทั้งขาขึ้นและขาลงนี่ครับ สายฟีโบน่าจะได้ช็อตนี้ไปหนึ่งช็อตนะครับ จากนั้นพอลงมาเนี่ยเขาก็ทำหลุดลงมาเลย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นแท่งนี้นะครับที่ไปชนพอดีด้วยนะครับ แถวแถวเส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลย แถวตอนนี้ราคามันอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทหกสิบ สตางค์เนาะเกือบถึงละ แต่ผมมองว่าเขาขึ้นไป test แล้วล่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ราคากันครับว่า ราคาปัจจุบัน ยี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์เนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ราคาถูกแพงยังไง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันนิดนึงครับ ศรีตรังแอโกรอินดัสทรีเนี่ยเขาทำอะไรนะครับ ก็คือเขาเป็นธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายยางธรรมชาติแบบครบวงจรครับ ในหลากหลายประเทศ ก็คือเริ่มตั้งแต่ธุรกิจเกี่ยวกับการทำสวนยางพาราในประเทศไทยนะครับ ธุรกิจธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตและ จัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติ แล้วก็ยาง ยางแท่งนะครับ ยางแผ่นรมควัน น้ำยางข้น รวมถึง ธุรกิจการผลิตและจัดจำหน่ายถุงมือยางด้วยนะครับ และสินค้าสำเร็จรูปเช่นท่อไฮดรอลิก แรงดันสูง ทีนี้เรามาดูเรื่องของงบการเงินกันครับ งบการเงินครับ ไตรมาสหนึ่งนะครับ ทับหกเจ็ดเนี่ย ตอนนี้สินทรัพย์รวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน หนี้สินอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะครับ ตอนนี้ผมมองบวกนะครับ เรื่องของหนี้สิน เพราะว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้าน ในงบปีหกหกเนี่ยตกลงมาจากปีหกห้าเล็กน้อยนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้น รายได้รวมครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านนะครับ กำไรสุทธิก็ติดลบนะครับ ตอนนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ Market Cap อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้าน เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ ที่ ห้าหมื่น ล้าน ผมมองว่าเราซื้อนะ ตอนนี้เราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของแล้วแหละ เพราะว่า ถ้าดูนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ มูลค่าของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านเนาะ แต่เราใช้เงิน สามหมื่นหกพัน ล้าน ซื้อตอนนี้ก็คือซื้อได้ถูก แล้วก็เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กครับ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ สามสิบสองบาทเก้าสิบ ใช่ไหมครับ เราซื้อณตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามบาท หกสิบ สตางค์ ผมมองว่าราคาถูกนะครับ ราคาถูก ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ เปอร์เซ็นต์ free float นะครับ ก็คือ การถือหุ้นรายย่อยนะครับ การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย จากหน้าเว็บตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไปเช็คใน สตรีมมิ่งมานะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังมองว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็คือเกณฑ์ของผมคือผมชอบให้มันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรื่องของ ผู้ถือหุ้นครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยเป็นในนามบริษัทนะครับ ถืออยู่ประมาณ ยี่สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ จากกราฟนะครับ แล้วก็เรื่องของงบการเงินเนี่ย คือตอนนี้ เรื่องของหนี้สินไม่มีปัญหานะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้น มีตรงนี้นะครับที่ผมมองมองลบไว้หนึ่งจุดนะครับ เรื่องของกำไรสุทธิ นอกนั้นค่อนข้างดีครับ ราคาถือว่า ค่อนข้างถูก แต่ในเชิงเทคนิคนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยมันไปชนเส้นระยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีนะครับ ที่แถวๆราคา ยี่สิบสามบาทเจ็ด ตรงนี้เป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็ มันมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ เขาจะลงมาเทสแถวๆเส้นระยะ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สายเทคนิคเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเป็นสายสะสมนะครับ ผมแนะนำนะครับ ควรจะมารอแถวๆเส้นระยะ สามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้ดีกว่าครับ ที่ราคา สิบแปดบาทสิบสตางค์ครับ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นไปชนตรงนี้แล้วนะครับ บางทีอาจจะย่ำนะครับ แล้วก็ถ้ายืนเหนือ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ครับ มีลุ้นไปที่ เส้นระยะ หนึ่งร้อย นะครับ แนวต้านถัดไปครับ แถวๆราคา สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แต่ถ้าเขาย่ำแล้วหลุดนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาจะลงมาเทสแถวๆราคา สิบแปดบาทสิบสตางค์ ตรงนี้สายสะสมผมมองว่าอาจจะมารอแถวๆ สิบแปดบาทสิบ นะครับ เป็นราคาที่ ที่ค่อนข้างที่จะ safe ด้วยนะครับ safe ด้วย เพราะว่า ผมกลัวเรื่องของ โอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ หุ้น STA นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนถ้าเกิดว่ามีหุ้นตัวไหนเนี่ยอยากให้ผมอลองมาทำเป็นการบ้านก็ ลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลเนี่ย ไปทำการบ้านนะครับ แล้วเอามาทำให้ชมกัน เราจะก็จะได้เห็นเรื่องของพวก แนวรับแนวต้านครับ แล้วก็เราก็มาลองวิเคราะห์เรื่องของงบการเงินไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ลองมาลองสรุปดูว่าเออหุ้นตัวนี้มันน่าสนใจไหมนะครับ ก็ยังไง ถ้า ทำการบ้านไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนถ้าชอบนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วก็หาการบ้านหา หุ้นตัวใหม่ๆนะครับ มามาลอง ทำให้เป็นการบ้านมาให้พี่ๆชมนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ